ถ้าคุณลงทุนผิดที่ 10 ปีก็เจ๊งฮะ จากโควิดลงมาถึงวันนี้นะครับรายย่อยก็คือติดหุ้นเพิ่มอีก 500,000 ล้านนะครับรวมเป็นคนไทยติดหุ้นทั้งประเทศแค่นี้ฮะ ตัวเลขนี้โหลดได้จากตลาดหลักทรัพย์เลยครับ มีโอกาสขึ้น ทั้งนั้นแต่ขึ้นโดยมีพื้นฐานหรือเอาเงินมาทำให้ขึ้น ถ้ามีเงินมาทำให้ขึ้นเรียกว่าการปั่นหุ้นเกิดขึ้นหนึ่งครั้งคือเดือนตุลาปี 2567 โดยกองทุนวายุภักษ์ครับเรียกว่าเอาเงินมาปั่นหุ้นฮะ ให้คุณเข้าใจว่าจากนี้ถ้าหุ้นไทยจะขึ้นไปอ่ะขึ้นได้ครับเอาเงินจากไหนมาซื้อเปลี่ยนงบประมาณเลยครับ 500,000 กว่าล้านที่จะเอาลงไปนะเอามาซื้อหุ้นเลยครับตั้งกองทุนซื้อหุ้น ขึ้นทะลุ 1,800 2,000 เลยฮะ 500,000 ล้านสุดท้ายเป็นไงครับก็ลงต่ำกว่าตอนที่เริ่มซื้อ
Follow the money.
กีตาร์เคยเห็นอาจารย์ให้ข้อมูลผ่านสื่อว่าคนไทยเนี่ยติดดอย นักลงทุนไทยติดดอยอยู่หลักล้านล้านนะคะ คือตัวเลข 1 ล้านกับอีก
ครับ
30,000 ล้านนะคะ ข้อมูลตัวเลขนี้ถ้าอาจารย์จะ กรุณาแชร์ได้ไหมคะว่ามันมาจากไหน
นี่ฮะ อันนี้เริ่มมาจากตัวเลขที่เก็บย้อนหลังมาตั้งแต่ตลาดเปิดเผยข้อมูลการซื้อขายของต่างชาติ แล้วพันมาเริ่มต้นถึงคลื่นหนึ่งเนี่ยคือปี 2008 ที่เริ่มขึ้นจาก 400 เนี่ย นะครับจาก 400 ที่ขึ้นมาถึง 1,100 ต่างชาติซื้อมานะครับ 120,000 ล้านนะฮะ หลังจากนั้นก็จะพันการซื้อการขายของต่างชาติมาโดยตลอดนะครับแล้วเห็นว่าการเริ่มจากตรงนี้นะครับจนถึงวัน เมื่อวานเนี่ย ต่างชาติเป็นฝั่งขายอยู่ 1,026,912 ตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยนตลอดนะฮะและใครซื้ออ่ะ นี่ไงกองทุนรวมโบรกเกอร์นักลงทุนทั่วไป เราเห็นได้ว่ากองทุนรวม จากจุดเริ่มต้นที่ต่ำกองทุนรวมไม่มีหุ้นเลยครับ กองทุนรวมมาไล่ซื้อหุ้นจากคลื่น3นะครับคลื่น3ตรงนี้ก็คือขึ้นจาก800ตอนน้ำท่วมนะฮะ นะครับแต่กองทุนเข้าซื้อตั้งแต่ 1,500 จนถึง 1,600 แล้วก็ไป 1,850 ฮะ แล้วกองทุนตรงนี้ก็มาขายออกคือ LTF ติดกันทั้งเมือง 400,000 ล้านดูตัวเลขครับกองทุน ไม่มีทางไปได้เลยหุ้นที่อยู่ที่ต่ำไม่มีหุ้นแต่หุ้นอยู่ที่สูงซื้อกลับมาอยู่ที่พอร์ตตัวเองหมดเลย รายย่อย ขายอีกต่างหากนะครับ ขายเนี่ยขายนะครับในโซนเนี่ย โซน 1,500 ขายไป 130,000 แต่โซนจาก 1,850 นะฮะ นะครับ 1,850 คือตรงนี้นะครับคือขึ้น5เนี่ย เห็นไหมครับ คลื่น5นะครับ ขายแล้วก็มาซื้อแล้วขายแล้วก็มาซื้อซื้อซื้อหนักเลยโดยเฉพาะคลื่น X เนี่ยคลื่น X เริ่มจากโควิด จากโควิดลงมาถึงจนมาถึงวันนี้นะครับรายย่อยก็คือติดหุ้นเพิ่มอีก 500,000 ล้านนะครับรวมเป็นคนไทยติดหุ้นทั้งประเทศแค่นี้ฮะ ตัวเลขนี้โหลดได้จากตลาดหลักทรัพย์เลยครับ ดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยครับไม่ใช่ข้อมูลที่ปิดบังครับแต่ไม่มีใครมาเก็บตัวเลขแบบพี่ที่จะมาเปิดเผยแบบนี้ นะครับ อันนี้คือที่มาของ 1,030,000นะ บางทีก็ตอนนี้กำลังไต่อันดับมานะครับ ไต่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเห็น1 ล้าน 1เดี๋ยวก็จะเพิ่มไปเรื่อยเพราะต่างชาติยังไงก็ขายตลอดฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ขายตลอดครับ
อืม แล้วมีโอกาสที่หุ้นไทยจะขึ้นไหมคะอาจารย์คะ มีโอกาสที่จะกลับไปจุดที่
อ่ะเอางี้
เคยลงมา
หุ้นมีโอกาสขึ้น ทั้งนั้นแต่ขึ้นโดยมีพื้นฐานหรือเอาเงินมาทำให้ขึ้น ถ้ามีเงินมาทำให้ขึ้นเรียกว่าการปั่นหุ้นเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง คือเดือนตุลาปี 2567 โดยกองทุนวายุภักษ์ครับเรียกว่าเอาเงินมาปั่นหุ้นฮะ เพราะแปลว่าอะไรครับพอขึ้นไปแล้วลงต่ำกว่าเดิม ขึ้นครับเพราะนั้นเราให้คุณเข้าใจว่าจากนี้ถ้าหุ้นไทยจะขึ้นไปอ่ะ ขึ้นได้ครับ เอาเงินจากไหนมาซื้อ มีครับเปลี่ยนงบประมาณเลยครับ500,000กว่าล้านที่จะเอาลงไปนะเอามาซื้อหุ้นเลยครับตั้งกองทุนซื้อหุ้น ขึ้นทะลุ 1,800 2,000 เลยฮะ500,000 ล้าน สุดท้ายเป็นไงครับก็ลงต่ำกว่าตอนที่เริ่มซื้อครับ คุณทำให้หุ้นขึ้นได้นะฮะคุณหลอกตัวเองมา20 ปี วันนี้อย่าหลอกตัวเองเลยเพราะมันเป็นการหลอกให้คนที่เขามีเงินฝากอยู่นะฮะ ไปติดหุ้นเพิ่มคุณกำลังหลอกเขาที่กำลังจะขาย LTF นะครับ แล้วคุณก็เอาเงินของเราเนี่ย ไปจ่ายภาษีให้กับคนที่จะไป ไทย ESG แต่คุณไม่สามารถบอกได้นะครับว่าหุ้นไทยจากนี้ไป5 ปี จะขึ้นไป 50% นะครับ ได้ยังไง โดยวิธีการยังไงโดยธุรกิจอะไร นะครับ คุณก็คิดได้อย่างเดียวว่าเดี๋ยวกูก็ปั่นขึ้น เอาเงินจากไหนอะ อยู่รอดถึงอีกเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะรัฐบาลเนี่ยแล้วพี่ก็บอกเลยรัฐบาลใหม่มา ก็แก้ไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างหมดแล้ว
อืม
ปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พี่บอกเลยว่ามันแก้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือเราต้องช่วยตัวเองใครเจอปี 40 จะรู้ว่าคุณไม่มีกินขอใครกินไม่มีใครให้ คนติดหุ้นมีตังค์นะครับ ขายหุ้นยังมีเงินนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ต้องไปแก้ปัญหา ต้องมีความรู้ไปแก้ปัญหา อย่ากลัว อย่างมากก็หมด เหมือนที่บอกว่า อย่างมากก็เกิดสงครามนิวเคลียร์ ไม่ต้องกลัวอะไร ไปแก้ นะครับ เพราะนั้นถ้าคุณลงทุนผิดที่ 10 ปีก็เจ๊งฮะ ไม่ใช่ไม่รวยฮะ10 ปีก็เจ๊งครับ มันผิดที่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณลงทุนผิดที่ เพราะหุ้นต้องเริ่มมาจาก GDP การเติบโตของเศรษฐกิจ การกระจายรายได้ การที่ประเทศพัฒนาไปถึงจุดที่ นะครับ คุณไม่ต้องไปว่าญี่ปุ่นยุโรปหรอก เพราะตอนที่เขาแย่น่ะเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แปลว่าเขาเจริญแล้ว แปลว่า คุณเดินถนนแม้ไม่ทางคำอะไรรถก็จอดให้คุณเดินข้ามแปลว่านั่นแหละประเทศที่เจริญแล้ว แต่ตราบใดที่คุณยังเห็นนะครับ ไม่มีใครสนใจคุณเลย แม้กระทั่งคุณเดินข้ามทางม้าลายรถก็ยังชนคนทางม้าลายแสดงว่าประเทศนั้นน่ะ ติดกับดัก นะครับ ของการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่เชื่อคุณลองไปญี่ปุ่น คุณลองไปยุโรปประเทศไหนก็ได้นะครับ ไฟเขียวเนี่ยคุณเดินข้ามเลยเขาจอดให้คุณครับ แต่คุณจะไม่เห็นสิ่งแบบนี้ในประเทศไทย ถ้าคุณเห็นเมื่อไหร่ คุณก็จะไม่เห็นในเวียดนามฮะคุณก็จะไม่เห็นในกัมพูชาครับ นะครับ แต่คุณเห็นในสิงคโปร์นะ อ่ะถ้าคุณจะดูว่าประเทศไหนพัฒนาแล้วรอดก็คือดูแบบนี้นะครับ
อืม คืออันนั้นที่อาจารย์พูดถึงมันสะท้อนมาถึงเรื่องของมิติทางเศรษฐกิจยังไงคะมาจากพื้นฐานของความเคาร
มันจะสะท้อนมาที่รายได้ของประชาชนแล้วไงฮะ
อืม ค่ะ
การกระจายรายได้มันสะท้อนว่าประชาชนก็มีอาชีพที่ถาวรแล้วไงฮะ มันสะท้อนว่ามันไม่ได้ผูกขาดอาชีพอยู่กับกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วไงครับ
ค่ะ
มันสะท้อนว่าธุรกิจที่เป็นทั้งหมดขนาดใหญ่อะมันไม่ได้เป็นธุรกิจครอบครัวแล้วไงครับ พี่ถามว่า NVIDIA มันเป็นธุรกิจครอบครัวของเจสันหวงไหม Meta มันเป็นธุรกิจของครอบครัว ของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กไหม
อืม
Microsoft อะนะครับ ท่านประธานน่ะถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มันกระจายความมั่งคั่งไปไหม แต่จีนเป็นนะ ประเทศจีนเป็นนะครับ หุ้นบางตัวเนี่ย เจ้าของใหญ่ถือหุ้นแค่หุ้นเดียวนะ ตอนนั้นพนักงานถือ
ค่ะ
นะครับมันจะสะท้อนออกมาเองนะครับคุณลองไปจีนตอนนี้ เราล้าหลังเขาเยอะมาก ดูแค่วัฒนธรรมอย่างเดียววัฒนธรรมมันจะเป็นตัวที่บอกถึง ถามว่าทำไมคนไทยแบบนี้เวียดนามอะไรจะเป็นแบบนี้เพราะมันยังหาเช้ากินค่ำกันอยู่ <laughs> มันไม่มีอาชีพที่แน่นอนนะครับ
อืม
แต่ในยุโรปเขามีอาชีพที่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เขามีฟาร์มที่ใหญ่โตเขามีการจัดการแต่ฟาร์มบ้านเราส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ใครก็ไปอยู่ที่นายทุนหมดนายทุนไม่ได้ผิดนะครับ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้สร้างให้คนของเรามีอาชีพที่ถาวรแล้วเราก็ยังไม่สร้างต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้น
คือตัวสะท้อนคุณภาพ
โอกาสที่
ประชากร
มันจะสะท้อนครับมันจะสะท้อนไปที่สังคมทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับแต่เขาจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เดินเลยไปละข้ามได้ไปละ แต่คนหนึ่งคนก็ไม่สามารถจะไปแบกคนทุกคนได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ
ค่ะ
ไปเอาเงินที่คนเขาพิมพ์จากต่างประเทศกลับมาที่บ้านเราไหมน่ะเป็นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ ในความคิดของคนที่ของเราที่มีอยู่นะ
ค่ะ
ครับไม่ได้มาชี้ชวนแต่ให้ไปลองดู นะครับส่วนคนที่เขาเคยไปลองมาแล้วจังหวะตอนนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีมากของหุ้นขนาดใหญ่นะฮะ แต่ถ้าตามไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะยิงตัวไหนถูกหมดทุกตัวแต่ตอนนี้มันต้องเลือกและมีความเสี่ยงสูงแต่มีโอกาสรอดเพราะว่าคุณซื้อหุ้นไทยอยู่นะมันจะลงไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ ไม่มีโอกาสรอดเลยเหรอคะอาจารย์
ก็บอกแล้วไงต้องมาปั่นไงเว้นแต่ว่าเราเห็นข้อมูลว่าประเทศไทย จะมีธุรกิจอะไรอ่ะสมมตินะครับ วันก่อนพี่พูดไป ถ้าพี่เป็นหมอเจ้าของเมเดส พี่จะย้ายบริษัทตัวเองไปจดที่ NASDAQ เพราะเมเดสต้องการระดมทุนอีกเยอะมีโอกาสเติบโตอีกเยอะ แต่มันไม่สามารถระดมทุนในประเทศไทยได้นะครับ แล้วคุณภาพแบบเมเดสสามารถไปจดทะเบียนใน NASDAQ ได้ และมีโอกาสระดมทุนได้อีกเยอะ นะครับ ไม่ใช่หุ้นดีๆในเมืองไทยไม่มี แต่สิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่ไง ถูกไหมครับ มันก็จะเห็นราคาเมเดสอยู่แถวเนี้ย หมอก็แบบโอ้อยากให้โตโตไงไม่มีเงินนะครับ ไปอยู่เมืองนอกอาจจะทำเป็นสตาร์ทอัพเปิดซีรีส์1ซีรีส์1ซีรีส์2ซีรีส์ 3 <laughs> ออกมาแล้วก็โอ้โหเมเดสเป็นบริษัทไทยที่จดทะเบียนใน NASDAQ คือบริษัทมันดีอ่ะแต่มันไปไม่ได้ สุดท้ายดีไม่ดีเอ้า ไปเจอใครมาสอนให้ปั่นราคาหุ้นอีกอาชีพหายอีกเอาหุ้นไปจำนำอีกโอ้ เห็นภาพเลยนึกภาพออกเลย มันไม่มีนักลงทุนที่แท้จริงไง ทำไมไม่มีก็มันติดหุ้นกันหมดไง
อืม
มันก็จะมีนักลงทุนที่แท้ก็ทุกคนก็อยากเอาตัวรอดไง
ค่ะ
อันนี้ก็คือ แต่ประเทศไทยมีดีอยู่อย่างนะ มีทุนสำรองระหว่างประเทศเท่ากับ ฝรั่งเศส ในขณะที่ฝรั่งเศสมี GDP นะครับ ขนาดเศรษฐกิจโตกว่าเรา5
ค่ะ
เท่า คือเรื่องดีของเรานะฮะ
ค่ะ
นะครับประเทศไทยยังมีโอกาสดีกว่าประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่มีทุนสำรองระหว่างประเทศสามารถเอามาใช้ในการพัฒนาคนไทย ที่ดีอยู่แล้วแต่แค่ไม่มีโอกาสนะคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ แค่ไม่มีโอกาส พี่มายืนวันนี้ได้เนี่ย พี่มีคุณภาพแล้วแต่ถ้าพี่ไม่มีโอกาสที่เขา เสนอให้พี่มานั่งทำงานตรงนี้นะวันนี้พี่ก็แม่งล้มละลายอ่ะนึกออกป่ะไม่รู้จะไปหากินอะไรเหมือนกัน แต่เพราะพี่มีโอกาสคนไทยที่มีความสามารถเยอะนักลงทุนไทยเนี่ย ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะพี่บอกเลยนะครับคุณเป็นเทรดเดอร์เนี่ยครับเทรดอะไรคุณในเมืองไทยคุณเจ๊งหมดคุณลองไปอเมริกาแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันง่ายอยู่วะ แค่เรียนความรู้นิดหน่อยนะแทงอะไรไปมันก็ถูกหมดอะนะครับมันง่ายอะแต่คุณอาจจะไปพลาดตอนท้ายที่คุณไปหลง <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะซื้อหุ้นอะไรที่แบบเหมือนเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ไปเล่นหุ้น penny stock อะไรเงี้ยอาจจะเจ๊งก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการลงทุนเนี่ย หุ้นไทยไม่ขึ้น
มีนักลงทุนถามอาจารย์ว่าหุ้นแบงก์ก็ไม่ไหวเหรอคะอาจารย์คุณวิลาถามมานะคะ
แล้วถามว่า คุณปล่อยสินเชื่อไม่ได้อีก5
คุณวิ
ปีอ่ะคุณต้องบอกว่าต่อไปนี้คุณจะปล่อยสินเชื่ออะไรได้ นะครับในเงินที่มีอยู่ในระบบ6 ล้านล้านคุณจะไปปล่อยสินเชื่ออะไรแล้วไม่เสีย คุณต้องตอบให้ได้ก่อน ถ้าตอบได้ก็หุ้นแบงก์ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตอบไม่ได้นะแบงก์ก็จะเริ่ม ไม่เจ๊งอ่ะแต่ไม่โต นะครับมันจะไม่โต นะครับ เพราะแบงก์เนี่ยต้องเริ่มจากปล่อยสินเชื่อได้ก่อนวันนี้แบงก์อยู่ได้เพราะอะไรครับ ทางนิมไง ทางนิม เข้าใจไหมครับ ทางนิมกว้างๆไง เงินฝากต่ำๆไงเงินกู้สูงๆไง ก็อยู่ได้ไงแล้วก็จำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วย นะครับ
บางคนบอกว่า
คือแบงก์เนี่ยต้องบอกว่า
เราเป็นแหล่ง พอได้
มันแบงก์มันไม่ใช่ธุรกิจมันเป็นคนกลาง นะครับแต่ก็จะมีบางแบงก์อย่าง
ค่ะ
SCB KBank เนี่ยที่เขาพยายามจะไปเป็น tech อ่ะแต่ก็ยังไม่เห็น tech ไหนของเขาอ่ะที่มันทำเงินได้อ่ะ ใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์ถ้า หวังเพื่อที่จะได้ปันผลไหมคะได้พอหวังได้ไหมคะอาจารย์ในตลาดหุ้นไทย
ก็ได้ไงนี่ไงยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ฮะปันผลฮะ พี่จำได้มีคนบอกให้ซื้อปันผลแลนด์เฮาส์ที่ราคา10 บาทตรงเนี้ยแล้วมันปันผล 5% นะฮะ ตอนนี้มันเหลือ 3.50 บาท มีหุ้นอะไรที่เป็น cash cow อ่ะ แล้วจ่ายปันผล
ค่ะ
5% บ้างครับ cash cow ที่มีก็คือ AIS Advance ใช่ไหม
ค่ะ
โรงไฟฟ้านี่ก็ over supply ก็ไม่ใช่ละ ก็มีแบงค์ที่จ่ายสูงนะแบงค์ยิ่งจ่ายปันผลสูงก็จะทำให้เงินกองทุนของตัวเองลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เงินกองทุนลดลงไปเรื่อยๆ ความต้านทานของหนี้เสียของเศรษฐกิจที่แย่ก็จะน้อยลง นะครับ มาไล่กันสุดๆก็ได้ทุกตัว มีหุ้นอะไรอ่ะ อาจจะเป็นหุ้น สหพัฒน์ไหมตัวเล็กๆซึ่งซื้อได้นะได้ปันผลราคาไม่ไปไหนนะครับแต่เวลาจะขายก็ขายยากเรากำลังพูดถึงว่าคนส่วนใหญ่อะที่ติดหุ้นอยู่ 1,300,000เนี่ยจะแก้ปัญหายังไงเราไม่ได้พูดถึงรายบุคคล นะครับ แล้วอเมริกาทำไมเขาทำได้เขาพิมพ์เงิน ทำไมเราทำไม่ได้ เราไม่ได้พิมพ์เงิน เข้าใจไหม
ค่ะ
งั้นเราทำไงเราก็ไปเอาเงินที่เขาพิมพ์มากลับมาบ้านเรากลับมาก็ไม่ต้องเสียภาษีไงก็เอากลับมานะครับแล้วเมื่อหุ้นไทยมันลงไปถึงจุดจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่มันเป็น cash cow อ่ะคุณที่จ่ายปันผลได้แล้วไม่เสียคือต้องเป็น cash cow มีรายได้ที่แน่นอนเมื่อก่อนเราก็บอกอาจจะเป็นโรงไฟฟ้าก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็เหลือ สื่อสารไหมสื่อสารก็ไม่ใช่ True True ก็ไม่ได้จ่ายเงินปันผลก็เหลือตัวเดียวคือ AIS AIS ก็ PE เท่าไหร่ล่ะแล้วจ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็ไม่ใช่ 5% ในตลอดชีวิตของกีตาร์เนี่ยที่อยู่ในตลาดการเงินมาเนี่ย กีตาร์ไม่สังเกตความผิดปกติเลยว่าแบงค์ไม่เคยจ่ายปันผลสูงขนาดนี้
อืมใช่
มันไม่ได้ปกติ
ค่ะ
แน่จริงจ่ายมาตั้งแต่20 ปีที่แล้วสิ ก็ทำไมมาจ่ายตอนนี้ไง นะครับก็จ่ายได้ก็ทางนิมไง แล้วมันจะทนนิมอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ไง นะครับ ประชาชนปฏิวัติไม่จ่ายดอกเบี้ยเป็นไงเกิดอะไรขึ้นนะแต่รอบนี้แบงค์ เขาแข็งอ่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนปี 40 ที่หนี้เสียมันกู้แบงค์ แต่รอบนี้หนี้เสียเนี่ยมันจะเกิดจากตราสารหนี้
ค่ะ
สมัยนี้ตราสารหนี้ตลาดตราสารหนี้มันใหญ่กว่าเงินฝากมันใหญ่กว่าตลาดทุน นะครับ สมัยปี 40 น่ะตราสารหนี้มันระดับ3 ล้านล้านมันไม่ได้เยอะตอนนี้มัน15 16 ล้านล้านมันใหญ่มากถ้าจะเสีย ตอนนี้ บริษัทเนี่ย ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาเครียดกว่าเรานะฮะ เพราะการที่เขาระดมทุนจากทุนมาเนี่ยกับระดมทุนจากการออกหุ้นกู้เนี่ยออกหุ้นกู้เยอะกว่าแล้วมันต้อง roll over ไง อันเนี้ยทำให้เขาเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
แต่บริษัทที่เขาแข็งแกร่งเนี่ย
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะทำกำไรได้อยู่นะครับแต่เขาเติบโตไม่ได้ คือเจ้าของไม่ต้องไปคิดจะเติบโตกิจการยังไงคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยอีก3 เดือนจะรีโวล ชุดนี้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 ยังไงเนี่ยปวดหัวแล้ว โชคดีที่เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศทำให้เรายังรีโวลได้อยู่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องตามมาคือรายได้ของประเทศต้องตามมา สังเกตไหมครับว่าประเทศไทยการส่งออกช่วงต้นปีที่ผ่านมา สูงขึ้น ส่งออกโตใช่ไหมครับ
13-14% เลยค่ะอาจารย์
แต่การผลิตไม่โต
อืม
แสดงว่าสินค้านั้นส่งจากจีนแล้วส่งต่อเลย คิดง่ายดีไหมไม่ต้องคิดอะไรมาก โซล่ามีไปเอาโรงงานผลิตมาตรงไหนมาไปเอามาพาไปดูหน่อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่การส่งออกคือสินค้าจีนที่ผ่านไปนะครับโชคดีนะครับว่าทรัมป์เขาก็บอกกูไม่เห็นละตอนนี้กูได้แร่ rare earth แล้วเราก็จะรอดไป <laughs> ถ้าทรัมป์เขาบอกเอาแบบนั้นนะถ้าพี่คิดไม่ผิดนะว่าทรัมป์เขาต้องการแค่แร่ rare earth เนี่ยแต่เขาต้องการอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเขาต้องการแค่นั้นเนี่ยแร่
ค่ะ
rare earth แล้วก็จีนโอเคยอมหมดเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่สนใจหรอกนะครับที่จะมาไล่บี้ไอ้การที่จีนจะมาส่งสินค้าผ่านเราอ่ะเขาไม่สนใจนะครับเพราะถ้าเขาได้แร่ rare earth ไปเขาจบนะครับเขาเป็นพ่อค้าไงเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองนะฮะเขาไม่ได้เป็นเขมรนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
Follow the money.